ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับซ่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่เอามาวันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินปืนเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นรหัสใหม่นะครับน้องๆก็อย่าลืมเข้ามาเอาโค้ดของพี่แล้วก็ไปใส่ได้ในเกมนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆก็มีหลากหลายมากมายสกินปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นสกินปืน AK มังกรสกาชมพูแล้วก็M8ก็ยังมีนะครับน้องๆสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็รอติดตามได้เนาะว่าพี่จะแจกตรงไหนอะไรยังไงนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่กำลังดูคลิปพี่อยู่ตอนนี้นะครับน้องๆก็สามารถโหวตได้นะครับสิ่งของที่ตัวเองอยากได้นะครับน้องก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์นะครับสามารถโหวตได้ตามใจนะครับน้องๆก็คือถ้าน้องอยากได้อะไรนะครับก็โหวตได้เลยเนาะหรือว่าบอกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็วันเสาร์นะครับหรือว่าวันอาทิตย์นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมสำหรับสัปดาห์ของพี่นั่นเองนะครับน้องๆก็คือวันเสาร์ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับน้องๆก่อนที่จะโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2ได้นะครับก็คือต้องเริ่มมาจากน้องๆก่อนนะครับก็คือแบบว่าให้น้องๆนะครับโหวตตามใจก่อนนะครับน้องๆถ้าคอมเมนต์ไหนนะครับมีคนโหวตเยอะสุดหรือว่าคอมเมนต์ไหนนะครับซ้ำกันเยอะสุดนะครับน้องๆพี่จะเอาขึ้นไปโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2วันเสาร์นั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมของพี่นะครับก็คือกิจกรรมสุดสัปดาห์ของพี่นั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับคนไหนนะครับที่กำลังเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับน้องๆเผื่อเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองเนาะเพราะว่าพี่อัพโค้ดใหม่ๆหรือว่าอัพคลิปใหม่ๆนะครับน้องๆก็แจกของอะไรต่างๆมากมายนะครับน้องๆก็จะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับน้องๆคนที่กดกระดิ่งไว้นะครับใครที่กดกระดิ่งมันก็จะแจ้งเตือนนั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครแบบว่าไม่อยากพลาดกิจกรรมใหม่หรือว่าไม่อยากพลาดโค้ดใหม่ๆของพี่นั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์นะครับคลิปนี้นะครับพี่ขอสัก400ไลค์นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับเพียงคนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเอาโค้ดนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องก็คือถัดจากกิจกรรม Booyah นะครับน้องก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีนของเรานั่นเองนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมารายงานให้ดูนะครับว่าของฟรีมีอะไรบ้างแล้วก็สายเติมมีอะไรบ้างนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆส่วนโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะรายงานกิจกรรมเสร็จเดี๋ยวพี่จะแจกโค้ดนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องใครที่รอโค้ดนะครับมาอยู่กับกิจกรรมตัวแรกของเรานะครับน้องก็คือมันจะเป็นตารางเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาตารางขึ้นมาให้ดูนะครับกับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับหรือว่าตารางฮาโลวีนนะครับน้องว่ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับแล้วน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตารางนะครับกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้อง ก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมันจะให้เราสะสมโคเคนฟักทองนะครับน้องๆเนาะก็จะเริ่มเป็นกิจกรรมตัวแรกนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรม airboard แล้วก็กิจกรรมแว่นตานั่นเองน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ถัดมานะครับก็เป็นกิจกรรมโปรไฟล์เนาะก็เป็นโปรไฟล์ฮาโลวีนนะครับน้องๆแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับน้องๆก็จะเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ วันกิจกรรมถัดมานะครับน้องก็คือวันถัดมานะครับน้องจะเป็นกิจกรรมสะสมเอาหัวตัวเป็นมือนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็อันถัดมานะครับน้องก็คือเป็นหัวที่แบบว่ามียานติดตรงหน้าผากนะครับน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ หัวต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นหัวฮาโลวีนเลยนะครับแล้วก็เป็นหัวฟักทองเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ อย่างต่อมานะครับน้องๆก็คือระเบิดนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากมี skin ระเบิด rare ๆหรือว่า skin ระเบิดฮาโลวีนแบบนี้นะครับน้องๆก็ไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับเพราะว่า skin ระเบิดตัวนี้นะครับน้องๆจะไม่วางขายนั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันที่ rare ที่สุดนะครับน้องๆก็คือชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เล่นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วนะครับน้องก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับสำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่วางขายนะครับน้องๆมันจะเข้ามาในเทศกาลเดียวก็คือเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองเนาะน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เล่นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับเข้ามา login หรือว่าเข้ามาเอาในกิจกรรมตัวนี้นะครับแล้วก็คือกิจกรรมฮาโลวีนของเรานั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นตารางให้ดูนะครับว่ากิจกรรมตรงนี้หรือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเริ่มตั้งแต่วันไหนจนถึงวันไหนนะครับเนาะ นี่เลยนะครับน้องๆสำหรับตารางของฮาโลวีนนะครับหรือว่ากิจกรรมของฮาโลวีนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมสะสมโคเคนนะครับก็จะเข้ามาในวันที่ 30 ของเรานั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ วันที่ 30 นะครับก็จะมีหลากหลายมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น airboard หรือว่าโปรไฟล์หรือว่าแว่นตานะครับน้องๆก็จะเข้ามาในวันที่ 30 เนาะแล้วก็กิจกรรมถัดมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมโปรไฟล์หรือว่าพื้นหลังนั่นเองเนาะน้องๆเนาะก็จะเข้าในเป็นกิจกรรมแบบว่าเข้ามาถัดจากตัวแรกนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนั้นเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รอชุดผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้หญิงนะครับน้องๆก็จะเข้ามาอันสุดท้ายเลยนะครับน้องๆก็มันจะมีให้มาเพิ่มอีกอันนึงนะครับน้องๆก็คือเป็นรูปผีนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นโคเคนผีนั่นเองน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากสะสมนะครับน้องๆก็มันน่าจะเอาแบบว่าให้เราสะสมแบบให้เราไปฆ่าคนแล้วก็มันจะอยู่ในกล่องศพนั่นเองน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโคเคนผีสีขาวตัวนี้นะครับก็ถือว่าสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจก็คือ 4 กิจกรรมนะครับน้องๆจะเข้ามาในวันเดียวเลยนะครับก็คือวันที่ 30 นะครับน้องๆก็คือวันเสาร์ของเรานั่นเองนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะครับน้องๆก็คือในนั้นมีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือว่าสายฟรีนะครับก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็วันที่ 7 นะครับน้องๆเขาจะเอากิจกรรมรูปผีหรือว่าโคเคนผีนะครับลงมาเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็คือเขาจะเอามาแจกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องคนไหนแบบว่าเก็บโคเคนไม่ทันหรือว่าอะไรไม่ทันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับวันที่ 7 นะครับก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องกับกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับงั้นพี่ขอไปแจกโค้ดเลยนะครับน้องๆก็คือพี่พูดมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอแจกโค้ดเลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากได้โค้ด skin ปืน rare ๆนะครับน้องไม่ว่าจะเป็น skin ปืน AK มังกร SCAR ชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับน้องๆก็เอาโค้ดตัวนี้นะครับไปใส่ได้ตามปกติเลยนะครับก็เข้าไปที่ หน้ากิจกรรมแล้วก็เข้าไปที่ประกาศนะครับน้องๆมันจะมีแลก item code อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เอาโค้ดตัวนี้นะครับไปใส่ได้เลยน้องๆน้องๆก็คือโค้ดตัวนี้นะครับ1คนสามารถใช้ได้1ครั้งนะครับเนาะใครที่เคยใส่ไปแล้วนะครับน้องๆก็ไม่ใส่ได้อีกนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยใส่นะครับน้องๆก็เอาไปใส่ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่ามัน1คนสามารถใช้ได้1ครั้งนะครับก็1อาทิตย์เลยนะครับน้องๆเวลามันน้องก็คือ1สัปดาห์นั่นเองนะครับเนาะใครที่เอาไปใส่สัปดาห์หน้านะครับน้องก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับมันจะหมดอายุทันทีเลยนะครับมาน้องๆงั้นเรามาต่อที่กิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับก็คือกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับเข้ามา login วันที่ 30นะครับหรือว่าวันที่ 31นะครับน้องๆก็จะได้รับตัวนี้เลยนะครับก็คือบัตรเพชร2บัตรนะครับแล้วก็บัตรปืนมูลค่า3บัตรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะเพียงแต่น้องๆนะครับเข้ามา login วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะงั้นเราไปต่อที่กิจกรรมต่อไปเลยนะครับน้องกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเพียงแต่น้องๆนะครับ login เหมือนกันอีกแล้วนะครับน้องก็คือตัวนี้นะครับสามารถ login ได้ทุกคนนะครับก็แบบว่ามันจะมีชุดผู้หญิงนะครับน้องโคตรแรงเลยนะครับกับชุดตัวนี้เนาะก็คือชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับน้องถ้าอยากรับได้นะครับก็คือเพียงแต่น้องๆนะครับเข้ามา login ให้ครบ7วันเท่านั้นนะครับน้องก็รับชุดผู้หญิงตัวนี้ไปแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องก็ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าใครที่เล่นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วนะครับน้องก็ไม่ควรพลาดนะครับกับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับน้องก็คือในนั้นก็มีบัตรเพชรบัตรกลย่อแล้วก็มีตาล่าแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายด้วยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดก็สวยด้วยนะครับน้องก็ถือว่าใครที่แบบเป็นสายฟรีหรือว่าใครที่ยังไม่มีชุดแรงๆใส่นะครับน้องก็ไม่ควรพลาดกิจกรรมตัวเมื่อกี้นั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับน้องๆถ้ามีเสียงรบกวนนะครับพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบ้านพี่ฝนตกหนักนั่นเองเนาะก็อาจจะมีเสียงฝนแทรกแซงเข้าไปบ้างนะครับน้องๆแล้วก็มาต่อที่กิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมสลับสายฟรีเหมือนกันนะครับน้องๆก็แบบว่าเพียงแต่น้องๆนะครับเข้าไปฆ่าคนในเกมนะครับแล้วก็เก็บศพนะครับน้องๆมันจะมีโคเคนสีดำหรือว่าโคเคนกระโหลกนะครับอยู่ในศพนะครับน้องๆก็สามารถเก็บได้นะครับแล้วก็เอามาแลกบัตรปืนแล้วก็หัวตัวนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ถือว่าเท่กันเลยทีเดียวนะครับก็สามารถใส่ได้ทุกคนนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องแล้วก็มีตาล่าด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ตาล่านะครับก็มาแลกตรงนี้ได้แล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่อยากได้บัตรปืนนะครับก็มาแลกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับน้องงั้นเราไปต่อที่ Lucky Royale กันบ้างนะครับน้องเพราะว่าวันนี้นะครับมีอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับน้องสำหรับ Lucky Royale นะครับก็คือ skin ปืนไททันตัวนี้นะครับก็เป็น SCAR ไททันนะครับน้องสำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากได้ SCAR ไททันตัวนี้นะครับน้องก็มาสุ่มได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยน้องก็เข้ามาแบบว่าตู้ EVO นั่นเองนะครับพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงฝันไว้นะครับว่าอยากมี skin ปืน SCAR ไททันตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็น skin ปืนแรงนะครับน้องๆแล้วก็มันลั่นเร็วด้วยแล้วก็มีความแรงด้วยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ skin ปืนไททันนะครับน้องๆก็คือมี SCAR อันอื่นด้วยนะครับก็แบบว่า damage อันอื่นนะครับแล้วก็ status แบบอื่นนะครับน้องๆแล้วก็ลูกแก้วนะครับก็แลก เหมือนอื่นนะครับน้องๆก็คือแบบว่าไม่เหมือนกันด้วยนะครับน้องๆก็ skin ปืนแรงขึ้นก็ไซส์ลูกแก้วเยอะขึ้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ใช้เพชรพอสมควรนะครับเพราะว่าตอนพี่สุ่มนะครับพี่หมดไปเกือบ 3,000 เพชรนะครับน้องๆกับ skin ปืนตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนตรงอื่นนะครับน้องๆก็น่าจะไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับก็เป็น UMP เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เข้ามานานพอสมควรนะครับกับ skin ปืน UMP ตัวนี้นะครับแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็สำหรับสายฟรีก็สามารถมาสุ่มได้เนาะแล้วก็ชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับน้องๆก็สามารถสุ่มได้นะครับก็เป็นชุดของผู้หญิงแบบว่ามันคู่กับผู้ชายนะครับก็มีชุดผู้ชายเข้ามาก่อนแล้วก็มีชุดผู้หญิงตามมานะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับที่พี่มาอัปเดตโค้ดให้ด้วยแล้วก็อัปเดตกิจกรรมให้ด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากเล่นกิจกรรมตัวไหนนะครับน้องๆก็สามารถไปเลือกเล่นได้ตามใจน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องโหวตนะครับน้องๆสามารถโหวตได้ตามใจนะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆไปโหวตกันอีกทีนึงนะครับหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากครับน้องไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย